นี่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับน้ำลดครับบ่รอแต่หมานมาอีกแล้วครับมื้อนี้นะครับมาถึงค่ำครับหกโมงพอดีครับเดี๋ยวที่ ไปใส่ก่อนนะครับพี่น้อง มื้อแลงมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงครับ ครับพี่น้องครับใส่แล้วแล้วเด้อครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไป ยามเบ็ดนะครับ เดือนกะหงายครับมื้อนี้ ครับพี่น้องเบิ่งเดือนหงายครับมื้อนี้กะ ใกล้สิลอยกระทงนะครับ พี่น้องครับยามเบ็ดครับรอบแรกครับ พี่น้องพี่น้องพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ย อุ้ยโอ้ครับพี่น้องพี่น้อง ตัวแรกครับตัวเอ๊ะ เอ้ย อืม เอ้ย โอ้เสียงปลาตีแล้วพี่น้อง เสียงปลาตีแล้วครับ อุ้ยอีหลีครับอีหลีครับ เบ็ดโค้งอีกแล้วครับ นี่ครับสูตรบอลแต่หมันครับ โอ้นี่ครับ เอาไว้ก่อนครับวางไว้ก่อน ดูป่ะครับนิ่งๆครับ มันของครับโอ้เบ็ดอ่อนครับ โอ้ดึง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 พี่น้องดึง นี่ครับ รอบแรกเช็คเดือนครับ พี่น้อง ดึงอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย เลี้ยงหลังครับเลี้ยงหลัง เลี้ยงหลังครับพี่น้อง โอ้สองหลังเลี้ยงครับพี่น้องหมานได้ครับมันนี่ เบ็ดโค้งพี่น้องรู้ป่ะครับ โอ้ยแม่นตายเลยครับ อ้าปากโซ่แท้ โอ้ย บ่ทันตายครับบ่ทันตาย เหงาครับเหงา ใช่พี่น้องนะครับ ใส่เบ็ดไปน้ำนะครับย้ายเบ็ดไปเรื่อยนะครับ บรรยากาศคืนเดือนหงายครับ ครับพี่น้อง นะครับ โอ้ยอย่างนี้คอนี้ถือครับ ปลาคอปลาคอเอาเอาเอา มันคือกินปลาหน่อยครับพี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้โหได้สองตัวครับ พี่น้องเบิ้งนี่ พี่น้องมาล่ะ อ๋อ กินสองตัวครับ โอ้บอกรู้ครับ พี่น้อง เพิ่งเคยเห็นนะครับ นะพี่น้องมัน ถือสองตัวครับถือสองตัว โอ้คอนี้ครับคอนี้ มันครับพี่น้อง ผมจะดึงขึ้นมาให้ เอ้ย เออโอ้ เอาละครับเบิ้ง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  กินไปคอหน่อยครับ อืมเอาละครับ เออ มาแล้วครับบักโลครับ หลังจากได้บักใหญ่ครับพี่น้อง นะครับ มัน กินปลาข้อน้อยไหม ผมก็เพิ่งเคยได้เลยนะครับปกติมันที่กินปลาเค็งเด้ครับ เนาะ โอ้จมอีกแล้วพี่น้องจมอีกแล้วโอ้หลังท่อกันพี่น้อง โอ้แล้วครับ ไอ้สิบักใหญ่กันครับโอ้ปลามันอึดเงี้ยสิครับให้นี่โอ้แล้วครับ พี่น้องพี่น้อง เพิ่งบิดหมวกครับ โอ้ย โอ้เกือบถอนครับพี่น้องเบิ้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 ง เบิ้งนะครับ โอ้ตรงตรงตัวนี้กันครับ พี่น้องเบิ้งซ่าครับเบิ้งซ่าซ่า อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยบ่พลาดครับพี่น้อง นี่โอ้ ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง ตุ่มครับเดี๋ยวใหญ่มาใส่ให้นี่ครับใส่แม่นให้เดียวแล้วครับมื้อนี้ เนาะ <laughs> เอาขินแขนครับนี่ เลี้ยงกันครับ บักนี่พี่น้อง มันติดถือเลี้ยงกันครับเมื่อกี้นี่บักโลครับใหญ่กว่านี้ครับ อันนี้ก็เจ็ดแปดขีดด้วยกันครับ พี่น้อง เดี๋ยวชี้ใหญ่มาใส่ให้นี่ครับ ให้ค่ำคืนเดือนไงครับมื้อนี้ครับ น้อง ครับเอามาตุ่มแล้วครับนี่ ครับ โอ้เสียงปลาติดแล้วครับใส่ใส่ใส่เมื่อกี้นี่ครับ โอ้เอายีหลีพี่น้อง ใส่ผลครับนี่นี่นี่ใส่พึ่งวันได้พอนาทีครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับหลังนั้นนะครับ นี่ครับพอพอพอนาทีครับพี่น้อง ตุ่มไว้ได้ผลครับ เอออีเหลีย หน้าหมุนขุนนะครับไอเดี๋ยวแล้วมือนี่ นะครับ ไปพี่น้องเสียงปลาตีอีกแล้วครับ อุ้ย นี่ครับสายตึงอีหลีครับสายตึงครับ ผมมีเนื้อของครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูนะครับ โอ้นั่นนั่นนั่น นี่ครับ โอ้ตุ่มครับไอ้นี่ครับ โอ้หล่อนครับพี่น้อง นี่โอ้หล่อนครับ โอ้เสียงปลาไหม ไปต่อครับ โอ้เบ็ดจมน้ำครับพี่น้อง ยึกยึกยึกแล้วครับยึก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 ครับ น้อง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 เบิ้ง เบิ้งนี่ครับ ดูแล้วครับ โอ้ตัวงามครับพี่น้องตัวงาม ตัวงามอยู่ครับตัวงามครับ ตัวงามครับนี่ ปลดกันครับ แล้วครับพี่น้องเอาอีกแล้ว นี่ครับ โอ้ ปลากระโดดครับปลากระโดด โอ้ ครับ มันมันครับมันมันได้ผลครับ ตุ่มครับ ท่อนครับท่อนไปอีกแล้วครับ โอ้ พี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ้งเบ็ดผมครับ นี่ครับสูตร ของบลอตะมันครับเราให้อ่อนที่สุดครับพี่น้อง นะครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งครับขันโค้งครับ ผมมีแนวของครับ โอ้ บักเก้ครับบักเก้โอ้หลับพี่น้องโอ้โชว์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 เอ้ยน้ำกระจายครับ โอ้ พี่น้องครับ โอ้ยดึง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 โอ้ย กัดแล้วครับ โอ้พี่น้องเอ้ยพี่น้อง อืม คักเถอะครับคักเถอะครับ พี่น้อง เบิ้งครับป่าครับโอ้ จังเลยครับนี่ รอบนี้เป็นสิบครับใส่พึ่งแล้วครับ นี่ครับโอ้ สุดยอดครับน้องครับผมอยากให้พี่น้องเบิ้งเมืองนี้ครับ เดี๋ยวไปในเบ็ดจมครับพี่น้อง ลุ้นซอยกันครับ เบ็ดแปรน้ำเลยครับเนี่ย ดีบ่ถอนครับพี่น้องบุล่ะ เบิ้งบ่แม่นว่าคุยเด้ครับพี่น้องอู้อยู่อยู่อยู่ครับอยู่ อู้แปรน้ำครับ เกือบถอนครับพี่น้อง แล้วครับ เอาไงกลุ่มครับ คักเลยรอบนี้ โอ้ โอ้ล่ะครับพี่น้องพี่น้อง พี่น้องเบิ้งเบ็ดบ่รอจะหมันครับ รอให้อ่อนที่สุดครับ โอ้ โอ้โอ้ล่ะปลากระโดดครับปลากระโดดปลากระโดด ปลากระโดดครับ โอ้ รอบนี้เนี่ย โอ้ครับปลดก่อนนะครับ โอ้อยากมีคนมาถือให้ไรพี่น้องเอ้ย พี่เบิ้งดีเนาะครับ ภาพชัดแน่บ่ชัดแน่กะขออภัยเด้อครับ พี่น้องเบิ้ง โอ้ตัวปลาครับ รอบยามกลับครับจังเลยครับ ไปแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วครับ สายตึงอีกแล้วครับ จึ๊กจึ๊ก นาบนาบครับนี่ครับ โอ้ปลากระโดดครับนี่ครับ อ๋อ ปลดเอาปลดเอาเลยครับ <laughs> พี่น้องเอ้ยหมานคักครับมื้อนี้ โอ้เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกูแล้วครับ อืมหลังนี่ถือสองตัวแล้วครับนี่ วันเห็นตัวครับพี่น้องรุ่นช่วยกันครับเอ้ยเอ้ยโอ้ เอ้ยต้องต้องดึงครับต้องดึง โอ้ใส่สวยครับใส่สวยใส่สวย เอาเอาอีกแล้วครับ อืมป่ามื้อนี้ครับ จังๆครับตัวนี้ ต้องมีคนมาไทยให้พี่น้องเอ้ย ต่อไปจะพยายามปรับปรุงนะครับหาทีมงานครับวันนี้บรอตมานเฮ็ดคนเดียวครับ <laughs> นะครับ อยากให้พี่น้องเห็นตอนปลดปลาใส่ยามครับ <laughs> แต่มันมีมือเดียวครับขาตั้งกล้องกับพระท่านได้มีครับ ฝากติดตามนะเด้อครับผม พี่น้องของดีแล้วครับเบ็ดเกือบหักครับพี่น้อง อยู่อยู่ครับโอ้อยู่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 พี่น้องพี่น้อง โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ พี่น้องโอ้ยจังครับนี่ เฮ้ย โอ้หนักหนักหนักครับหนักหนัก หนักหนักครับหนัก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  โอ้ย พี่น้อง ครับโอ้ยดึงกันครับ ปลดก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้องโดบก่อนครับ แฟครับ นี่ต้มแบบลูกทุ่งครับ นี่ครับโดบก่อนพี่น้อง ตอนนี้ไปปลดปลารอบนี้นะครับ รอบเที่ยงคืนครับ อยากต้มแบบลูกทุ่ง แบบนี้เลยครับ สดๆครับพี่น้อง อืม พี่น้องยามเบ็ดรอบเที่ยงคืนครับ ครั้งแรกครับ โอ้หลังแรกเอาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับห้อยเบ็ดผมขาดครับ โอ้หลังแรกอีกแล้วครับ หลังที่ถือตอนนั้นแหละครับ นี่ครับปลากระโดด นี่บ่ใหญ่ปานไหนครับนี่ ครับแต้มแรกรอบนี้ครับ อ่ะพี่น้อง พี่น้องให้เบิ้งนี่ครับ มันเบิ้งมันลากเบ็ดผมขึ้นมาครับพี่น้อง ดูแล้วครับ โอ้ เบิ้ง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 ครับ อยู่ท่านี่เลยครับ สูตรคันเบ็ดอ่อนครับบรอแต่มันครับ นี่ครับเราให้อ่อนเท่าที่สิอ่อนได้ครับ เอาพี่น้องเอ้ย จังแล้วครับนี่พี่ครับเบ็ด โอ้มันคือที่ขึ้นมาพี่ครับ อ๋อ โอ้ ต้องอย่างมากมายครับตัวนี้ครับพี่น้อง สุดยอดครับ ตัวที่สามแล้วครับรอบนี้ ครับบอลลอนครับหลังนี้ ไปครับพี่น้อง โหดปลาจนล่าครับมื้อนี้ครับ โอ้ยพี่น้องพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกพี่น้องพี่น้องโอ้ พี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ้งเบิ้ง โอ้ตื่นครับตื่น นี่ครับนี่ครับเบิ้งบิดบอลลอนจะมันครับ นำเสนออะไรครับอ่อน งวบครับ ยิ่งอ่อนยิ่งดีครับ นี่ครับ จะลำดำเบอร์สิบห้าด้วยครับ คองี้ครับ กระโดดเลยครับกระโดดเลย นี่เราจะไปสู่มันเอ้ย อืมอืมนี่ครับพี่น้องพี่น้องเบิ้งเบิ้งเอ้ย นี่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 โอ้ แหงแหงตัวนี้นี่พี่น้อง เอ้ย อยากมีทีมงาน มาถือกล้องอะไรครับพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องได้เบิ้งจะๆนะครับ โอ้ละครับ โอ้ มาปลดก่อนพี่น้องมาปลดปลาซอยนี้ครับ คืนเดือนไงครับ เราพี่น้อง โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยถ่าย จนลาครับเดี๋ยวที่ได้เสาท้ายเราได้ครับพี่น้องปวดปลาอย่างเดียวครับมื้อนี้เออ เมียมสิเต็มแล้วครับ รอบเที่ยงคืนครับ เมียมสิเต็มแล้ว มันหลายคลิปเลยครับต่อกัน ไปรอบพี่น้อง ครับ กงเอาอยู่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 ครับพี่น้อง หลังหลังนี้ได้สามตัวนี่แล้วครับนี่ มันเอาขึ้นน้ำอู้ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเบิ่งป่ายังครับ แหงอยู่ครับแหงอยู่ แหงอยู่ นั่น โอ้ เออสามตัวครับพี่น้องหลังเดียวเลย <laughs> เกือบทุกรอบครับ นี่ครับ ตัวปลาครับ สุดยอดเลยครับมื้อนี้ นะครับ สรุปผลพี่น้อง โอ้ หนักตึงๆนะครับ ไอ้คุณนะครับมึงมึง ว้าว สดๆครับ ของเราแต่มัน เอ้ย โอ้ นะครับ ครับตัวปลา ยอดครับฝากติดตามบนรถตะมันครับ